มันเป็นจั่งใดความสงบ
คือจัง คือสิว่าจั่งใด คือจั่งมันบ่เว้าแท้
เออมันก็เป็นสั้นละ พยายามรู้เท่าทันความคิดอย่าฝันทั้งๆที่ตื่นอยู่ สิ่งใดที่เฮาคิดในความอยากได้อยากอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น แล้วเกิดความรู้สึก เกิดความรู้สึกแบบ คักๆแท้ๆนั่นนะเออ นั่นแหละคือฝันทั้งๆที่ ยังบ่หลับเด้นะ มันสิมีอารมณ์นั่นแหละเอิ้นว่ามีอารมณ์มีอารมณ์อยากได้คักๆนี่ของกูตัวกูของกูนี่มันเกิดขึ้น อัตตาต่างๆยังเต็มอยู่เด้ ถ้าเฮา ฮู้แล้วว่าวิธีที่สิให้พ้นจากทุกข์ได้คือพยายามสังเกตความคิด สังเกตความคิดมันคิดเรื่องใด เออมันทุกข์เพราะเรื่องใด สิปล่อยวางวิธีใดจังซี่ แต่มันเฮาปล่อยเฮาดับบ่ทันได้แท้จังซี่เฮาก็พยายามที่สิ อยู่ในคำบริกรรมอันเดียวคิดเป็นคำเดียว อย่างน้อยมันก็เป็นบุญเป็นกุศลอยู่คิดคิดพุทโธจังซี่ มันก็เฮ็ดให้เฮาบ่คิดอย่างอื่นในเรื่องความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเกิดอารมณ์เร่าร้อนกังวลนะ ฉะนั้นจังว่า จะพยายาม แต่ทุกคนบ่ได้พยายามหรอกว่ามันชิน คิดเรื่องอยากได้นั่นอยากได้นี่นั่นนะ อยากได้ ถึงทุกคนตื่นขึ้นมาน่ะคิดหาเงินอยู่แล้ว เน้นไปเรื่องนี้ซะก่อนความรวยความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น มันสิคิดไปเองของมันนั่นคือความเคยชิน แต่เฮาชินคิดแต่พุทโธคำเดียวนี่ตลอดนี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือสิดีเนาะ ชินคิดแต่พุทโธพุทโธพุทโธตลอดนี่คือสิดีสำหรับ นะ นั่นบ่ต้องฝึกเพราะว่ามันเป็นของมันมานานแล้วในการ คิดถึงความอยากได้ อยากได้นั่นอยากได้นี่คิดเครียดสร้างคนนั้นสร้างคนนี้ เอาสิแยกย่อยออกให้ฟังคือว่าคือจังเฮาสร้างบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเฮาก็สิคิด อยากทำลายทำลายเขาให้ฉิบหายเฮาก็มีความรู้สึกอยู่ในหันแหละอยู่ในภาพที่เจ้าของวาดปรุงแต่งเอาเองนั่นแหละ ในขณะนั้นให้อย่าลืมว่าเจ้าของกำลังอยู่ในนรกละอันนั้น นั่นแหละจังว่าเวลาใดที่เฮากำลังคิดถึงคนที่ฮักได้นี่คิดปรุงแต่งกับของกูลูกกูหลานกู อันเก่านั่นแหละนี่คิดปรุงแต่งอย่างนั้นอยากสร้างฐานะครอบครัวให้เขาจังซั่นจังซี่ให้เขาเป็นคู่เป็นจังซั่นจังซี่คิด ลักษณะนั้นอันนี้ก็เป็นความหลงอยู่คือเก่าอีก บ่ฮู้ว่าสิไปเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือสิไปเป็นหยัง เออแต่ตายด้วยอารมณ์โลกอ่ะเพิ่นก็เว้าโดย กลางๆเอาไว้ว่าเป็นเปรตแต่ตายด้วยอารมณ์โกรธอ่าคือสัตว์นรกอสุรกายไปจังซี่ แต่ตายด้วยความหลงเพิ่นก็เปรียบไว้แค่ว่าเอออาจจะเป็นเดรัจฉานนะ แต่ที่จริงมันก็แยกย่อยซ้อยไปทีละอันละอย่างอยู่ดอก เฮาสังเกตบางคนเลี้ยงสัตว์บัดนี้ คือเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนี่เออเวลาเลี้ยงแมวเวลาคิดถึงแมวนี่สิคิดถึงภาพที่เจ้าของอินเข้าไปในในหันเด้ เวลาหยอกแมวนี่อยากให้มันเดเดมือใส่ควรใส่ควรขวาเด้ปั๊บปั๊บ จินตนาการเข้าไปในหันมันสิจินตนาการเข้าไปเปรียบสมว่าตัวของก็เป็นอันเดียวกันกับแมวนั่นแหละ กับแมวกับหมาคือกัน เวลามันนอนหงายขึ้นเฮ็ดมือแล้วเฮาก็สิทำท่าควักซ้ายควักขวาถ้ามันจับน้ำคือมันก็ควักน้ำตามที่เฮาคิดหัวดีใจเด้ นั่นแหละกำลังเป็นสัตว์ชนิดนั้นอยู่เดียวนั้นนี่เขาไม่ได้รู้ตัวของเขาเองเลย เขาไม่รู้ว่าเขากำลังเป็นสัตว์ชนิดนั้น อารมณ์ความรู้สึกนี่มันมันอินเข้าไป จะสิบอกว่าจังไดคือ มันปลื้มใจคือหยังกับอันกับอันแมวเฮ็ดถึกใจนี่ควรพุ่นควรพี่หรือว่าแมวไปเฮ็ดหยังลมแตกขวมหยังก็แล้วแต่นี่สิรู้สึกว่า มีความสุขกับสิ่งนั้นน่ะนะ นั่นแหละจังว่าคนบ่ได้รู้ได้ว่าเจ้าของกำลังเกิดไปกับสิ่งนั้นน่ะเนี่ยความคิดทั้งหลายเฮ็ดให้เกิดมันสิวาดภาพจินตนาการขึ้นมาแล้วก็เกิดความรู้สึกขึ้นมานะนั่นแหละเป็นจังซั่น แต่เฮามาอยู่จังซี่เฮาก็ไปคิดถึงแมวถึงหมาสิเออคิดถึงนั่นนี่นั่นแหละในขณะนั้นจิตก็อยู่หันนั่นเองเออมันก็วาดภาพแมววาดภาพหมาสัตว์เลี้ยงที่เจ้าของมักที่สุดแล้วก็ใส่ใจกับมันนั่นนั่นแหละ แต่ว่านั่นคือกำลังสร้างเสื้อเกิดโดยบ่รู้ตัวเด้สร้างเสื้อเกิดตัวนั้นนะ เห็นหลายๆคน เลี้ยงหมาจังซี่ฆ่าเห็บฆ่าเหาฆ่านั่นฆ่านี่เออบอกเจ้าของเป็นผู้มีเมตตาเมตตาจังได ฮักเฉพาะตัวเดียวฆ่าอีกเป็นพันๆหมื่นๆตัวนี่บ่ได้คุ้มกันเลยอย่าลืมไว้ชีวิตหนึ่งเสมอกัน แหละตัวนี้ถ้าผู้ใดฟังอยู่ท่านอื่นก็ตามเอาไปคิดเบื้องโลด ในขณะนั้นเจ้าของกำลังเป็นนั่นความรู้สึกนั่น มันสิ ได้รสได้ชาติคือยังเวลาคิดถึงหมาถึงแมวเวลามันหยอกจังสั่นจังสี่เฮาเต้นกระดัดกระแดด มันสิเอาเข้าไปในอารมณ์เต้นตัดตัดตัดจังสั่นก็เฮ็ดท่าทางไปน้ำมันเด้ เออแม่นว่าพวกเจ้าว่าเฮ็ดท่าทางไปน้ำมันเด้ถ้ามันสิตบซ้ายก็เฮ็ดมือแคด ถ้ามันสิตบขวาก็ลัดซ้ายลัดขวาเนี่ย เป็นจังซั่นอีหลี ความรู้สึกของผู้ที่เลี้ยงสัตว์ต่างๆนะส่วนมากก็เลยเวียนเวียนว่ายกันอยู่ในอย่างนั้นแหละแต่เฮาถอนใจออกมาให้รู้ให้มันทันแต่สงเคราะห์ก็สงเคราะห์ไปธรรมดา <coughs> ก็จักสิว่าจังไดล่ะเนาะ <laughs> เออ เราทั่วไปเด้เนี่ยบ่ได้เน้นผู้ใดผู้หนึ่งเด้นี่ นั่นแหละจังว่า เลี้ยงตัวหนึ่งฆ่าอีกหมื่นตัว เออ มันคุ้มกันอยู่บ่วะมันบ่ได้คุ้ม เป็นจังซั่นหมายถึงว่าพยายามผู้ใดสิมี เอ่อเพิ่นยังว่าเพิ่นบ่ให้ห่วงสัตว์สิ่งของหยังต่างๆนั่นน่ะอย่าเอาจิตไปคิดแต่มันหลายความคิดจะไปคิดกับมันขนาดนั้น ถ้าได้เลี้ยงอยู่แล้วก็เลี้ยงไป จนก็ว่าสิตายจากกันแล้ว คือที่จริงแล้วบ่อยากให้นำเข้ามาสู่เลยสำหรับนักปฏิบัติธรรม มันเป็นหมาเป็นแมวหลาย ที่มาที่ได้มาอยู่วัดอันหนึ่งก็แม่นใช่ป่ะล่ะ อันหนึ่งมีเกี่ยวพันเข้ามาดอก พยายามที่สิดึงความรู้สึกออกจากสิ่งที่เจ้าของหลักนั่นเอง หมาตายก็ให้น้ำหมาแบบนี้ล่ะ หรือรถส้นหรือว่าหมาไปกัดเขาได้บัดนี่เออผิดกับคนบักใหญ่คนเด้ว่าธรรมดาเด้ หมาแต่ความไปกัดคนอยู่ข้างนอกเฮือนจังซี่ก็มีแล้วเด้ เห็นอยู่เอาไปมาคนผู้นั้นเราบ่มีค่าทอหมาบัดเขาเมียนขึ้นเป็นได้ล่ะกำมูหน้าบ่ล่ะ เออ เขาฟาดคนคนเด้เออมันสิยังกระดอแท้นั่นบ่ล่ะจังซั่น ก็สมควร เป็นจังซั่น หมาไปกัดลูกเขาตายสิมาปรับเขาปาโท <laughs> นั่นแหละคือบ่จักอันใดเป็นโทษอันใดเป็นประโยชน์อีหยังเลยเห็นแก่โตล้วนๆประเภทนี้ เห็นแก่โต ชีวิตของเขาก็มีค่าแต่ว่ามันเป็นคนที่แบบนี้ ถ้ามันไปกัดแนวอื่นๆก็มีค่าคือกันแต่ว่าเป็นตามอำนาจกรรมที่บ่สามารถท่านเอาขึ้นได้ในขณะนี้อาจจะเอาขึ้นได้ในอีกขณะหนึ่ง ในชาติต่อไปและต่อๆไป นี่การให้ผลของกรรมมันมันยาวนานเลยมันบ่ได้แล้วง่ายเด้ <coughs> ตามใดที่เฮาบ่ทันได้ถึงขั้นโสดาบัน ยังต้องมารับอยู่เด้บ่แม่นธรรมดา ขึ้นไปอยู่สวรรค์แล้วจังซี่ ที่เหลือมันใส่บุญในสวรรค์แล้วที่เหลือมันเป็นบาปเด้แม่นบ่ล่ะ <laughs> จังซั่น พยายามให้รู้ความคิดเจ้าของให้มากๆในขณะใดที่เฮาคิด อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นยึดมั่นถือมั่นอันก็ของกูนี่ของกูกูต้องเอาให้ได้เกิดความรู้สึกปรุงแต่งไปต่างๆนานาอันนั้นเอิ้นว่าฝันทั้งๆที่ยังตื่นอยู่ ถ้าจิตสุดท้ายตายในขณะนั้นมันก็เป็นไปตามที่เจ้าของคิดถึง คนคิดถึงงัวถึงควายถึงหมูถึงหมาถึงแมวจิตสุดท้ายก็ไปอยู่น้ำแมว ในขณะตายนั่นพับไปละไปอยู่น้ำอันนั้นแหละ คำว่าจิตสุดท้าย พากันเข้าใจดีแล้วบอกคำว่าจิตสุดท้าย คือความคิดอันใดที่เฮาคิดถึงมันเฮากับวาดภาพจินตนาการไปอยู่แล้วมันบ่แม่นฮอดจินตนาการมันจำ เออมันเป็นภาพจำ จำแล้วก็จินตนาการเป็นภาพจำและจินตนาการว่าเป็นจังซั่นเป็นจังซี่คือเฮาคิดถึงเฮือนนั่นแหละ ว่าจังซี่ปุ๊บก็เห็นเฮือนโลดแม่นบ่สมมุติว่าตายในขณะคิดถึงจังซี่มันไปเฮือนนั่นแหละซะก่อน นั่นแหละแต่ว่ามันสิเข้าไปเป็นขี้เกียจกับแจ้ก็อีกเรื่องนึงอันนั้นเอออันนี้แล้วแต่ นั่นเขาคือว่าหาที่อยู่ที่มันดีคือว่าคิดแนวมันดีเนาะ ภาวนาไว้ อย่างคิดยังบ่ออกตามธรรมดาสาผู้เพิ่นศึกษามากไว้เป็นแนวทางค่อยเปรียบค่อยเทียบ แล้วก็มันสิขนาบใจของเจ้าของได้เองดอก ผู้ศึกษามากนะคือเขาเจ้าเอาตัวอย่างของพระองค์นั้นพระองค์นี้มาในพระไตรปิฎกก็ตามโอ้เพิ่นนี่เฮ็ดจังซี่องค์นี้เฮ็ดจังซี่จังซี่เพิ่นระงับเพิ่นแบบนี้แบบนี้เนาะนี่ก็ดึงมาใส่ใส่เจ้าของเด้บ่แม่นเอาไปเทียบผู้อื่นดึงมาใส่ใส่เจ้าของ ก็เลยคิดว่าให้นึกถึง สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเถอะนึกแล้วมันสบายใจโดยบ่ได้เดือดร้อนในภายหน้าและภายหลังพร้อมนะ นึกถึงคำบริกรรมภาวนานั่นแหละบทสวดมนต์นั่นแหละ การเกิดต่างๆนานาก็อาศัยการคิดนั่นแหละคิดอย่างมีอารมณ์เด้ เข้าใจว่าอย่าเล็ก คิดอย่างมีอารมณ์เด้ เวลาเฮาสั่งผู้ใดผู้หนึ่งเจ้ามีอารมณ์ โดยเฉพาะหัวกับเมียเนาะศูนย์พยากรณ์นี่หัวใจสั่นเมื่อยมอยลงเบิดร่างกายแม่นบ่เมื่อย แบบเฮ็ดหยังเขาบ่ได้แม่นบ่ล่ะ เออนั่นแหละกำลังถือไฟนรกใหม่อยู่เป็นจังซั่น ถ้าเจ้าบ่อภัยให้เจ้าของ ไผสิมาอภัยให้เนาะ นั่นแหละต้องอภัยให้เจ้าของได้จังซั่น เออเวลาใดที่เราโกรธเกลียดเครียดแค้นบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งคิดหวังที่จะทำร้ายทำลายให้เขาชิบหายเวลานั้นเรากำลังเข้าสู่ไฟนรก คิดไว้โลด จะต้องหยุดให้มันเป็นเด้ พอมันชินนิสัยนี่นิสัย สะดีสลิงมันเจ้าค่ะ คอยแต่แต่จับเขียดเรื่องใดก็สร้างสะดีสลิงเขียดอย่างเดียว นั่นบ่ นั่นแหละมันชินเราได้นั่นน่ะมันเป็นเองบ่แห้งเราอีหยังก็เลย พยายาม อภัยตัวเองไหม จักว่าโกรธเขาเราลงนรกเข้าใจบ่ล่ะ จักว่าละบาดนี้โกรธเขานี่เราลงนรกเด้อ เออ จังว่าให้พยายาม เอาถ้ำข้อใดข้อหนึ่งที่มันถือกับเจ้าของมันสามารถที่สิคมไว้ได้ ไปกำกับเจ้าของเอง บทสวดมนต์บทใดบทหนึ่งพุทโธก็สิว่าบ่ได้บ่อ่านบ่ออกว่าสำนันนึงก็เลยเนาะ เป็นจังซั่นล่ะ เอาฉะนั้นล่ะก็คือว่า พยายามทำความเคยชินคือ อารมณ์ อารมณ์และความคิดสุดท้ายนี่ก่อนที่จะหลับนี่ทุกคนไหว้พระซะก่อนเมื่อไหว้พระแล้วแล้วก็สมาทานศีลห้าด้วยจิตเจตนาตั้งขึ้นเอง ตั้งแต่ สาธุนี่ข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจตนาในการรักษาศีลห้านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะถึงหกโมงเช้าเนี่ย เออถ้าถึงหกโมงเช้าเราขอเลิกกันในระหว่างนั้นห้าเดือนมันตื่นขึ้นไปห้องน้ำ ก็พยายามกั้นมาท้องไว้จากว่าถ้าไปตั้งสัจจะไว้ในหกโมงเช้าแล้วก็คือหยุด ยุ่งแมงมุมหรือยังก็แล้วแต่ที่มันเห็นในห้องน้ำจังซี่ความเคยชินของคนมันขาปั๊บโหลดเด้เนาะ มันเป็นแบบนี้ความเคยชินเลยขาปั๊บโหลด แล้วก็บ่ได้มีความรู้สึกว่าเขาสิเจ็บปวดอีกได้นะขนาดนั้นล่ะ จะว่าพยายามนี่คืออารมณ์จิตสุดท้ายก่อนที่จะหลับเออพิจารณาทุกข์ของเจ้าของพิจารณาสาเหตุที่เจ้าของทุกข์อ่าพิจารณาหนทางดับทุกข์ของเจ้าของนะมันก็ถึงดับของมันเองดอก แล้วก็บ่แล้วก็คิดถึงความตายนี่ตายยังได้ก็สร้างถ้ากูตายในตอนนี้ขณะนี้หรือหลับตายก็สร้างนี่กูบ่ขอกลับมาเกิดไปนิพพานอย่างเดียวบ่บ่เอากับมึงอีกแล้วซึ่งกูนายคักนี่ เออก็บริกรรมไปไปพุทโธก็ได้ นิพพานังปรมังสุขังก็ได้แล้วแต่ นั่นแหละบัดนี้อารมณ์จิตแรกก่อนที่จะลุกก็คือกันพยายามดึงใส่บทที่คล่องซะก่อน เออพุทโธพุทโธพุทโธรั่วขึ้นโลดตอนขณะที่เฮาตื่นงุ้งงิกง่วงเงียขึ้นมาปุ๊บนี่ ผู้ใดอยากว่านิพพานังปรมังสุขังก็ว่าไป หรือผู้ใดสิเอาพุทโธพุทโธก็ว่าไปนี่คือนึกถึงจิตที่เป็นกุศล นึกถึงหม่องมันเป็นกุศลเป็นบุญข่มมันไว้เพื่อให้เกิดความเคยชิน มันมีผู้ใดว่างให้เฮาได้ได้ถามเฮาบ่เฮ็ดเอาเองแม่นบ่ล่ะ มันว่าจะเล็กเวลาเจ้าศูนย์ผู้ใดเฮ็ดให้เจ้าเศร้าได้เอา บ่มีเด้ เออบ่มี มันจะเศร้าเอาเองเศร้าเจ้าของเองนั่นแหละ คิดไปคิดมาแต่ว่าคือว่าสิเศร้าบุ้ยพอแห้งอยู่ เออในมือนั้นก็ยังบ่แล้วสองมือสามมือก็บ่แล้ว เป็นจังซั่น อะไรจังว่า พยายามระงับเอาแนวอื่นขึ้นมาเวลาอารมณ์ความรู้สึกฝืดขึ้นมานี่ เออพุทโธรั่วเลยไหมบ่ต้องจับน้ำลมหายใจดอกรั่วเลยพุทโธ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 ข่มใจมันคิดอย่างอื่นออกถ้ามันคิดอย่างอื่นมันสิคิดวาดภาพหรือจินตนาการใส่ความรู้สึกอืมจากค้อนฟาดหัว <laughs> ก็สำคัญแล้ว นั่นแหละเอาตัวคิดนี่คิดพุทโธไว้นี่หรือคิดนมัตถุพุทธดังรั่วไปเลยโลดก็ได้ตัว เอาตัวนี้ข่มไว้ในอารมณ์เดียวนั่น มันจิตสงบหรือว่าท่านสงบก็สร้างเฮ็ดไปโลดว่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หูจักเองดอกงบหรือบ่งบก็ดี แต่ว่าพยายามควบคุมเจ้าของให้มันได้ อารมณ์ความรู้สึก <coughs> มันตัวไผว่าได้ได้อารมณ์ความรู้สึก ตัวไผว่าได้บอกกับผู้อื่นปากอย่างหนึ่งความรู้สึกเจ้าของอย่างหนึ่ง อะไรสังว่าพยายามแต่เจ้าของบ่อภัยให้เจ้าของเราไผสิมาอภัยให้เจ้าของได้เห็นบ่ล่ะ เอาละพอเมื่อ
สาธุ